ซั่วไทเลยเส้นสดเด้อจ้ะ เพิ่นบีบสดๆเลย เส้นมันสิเหนียวสินุ่ม ส่วนใหญ่หากินยากจ้ะ แถวนี้ส่วนใหญ่เพิ่นอีบีบไว้แล้วเนาะ
เส้นขนมจีนเมืองเลยนี่คือเขาจะเอาแป้งมาบีบสดๆนะครับ แป้งมาบีบสดๆลงหม้อเลยล่ะ
เบิ่ง ต้องมีการมากินรอบสองรอบสามรอบสี่เด้อค่ะ
การันตีอีกแล้ว
แม่น ดู
สาวต่ายไทเลย
เบิ่งดองแดง
ถ้าเป็นหนังสมัยก่อนนึกถึงหนังแม่นาคนะครับ
สาวต่าย ไทเลย
สาวตายสิว่าอย่างวันนี้
มื้อนี้มากินร้านตำเลย เขาว่ามันแซ่บเด้อจ้ะ มีอั่นเส้นฮ้อนๆ มีผักกันจอง อู้เห็นแล้วยาก หากินยากเด้อตำไทเลยนะ ตำเลย สาขาอมตะซิตี้ชลบุรีจ้ะ
แถวพานทองเนาะแถวนี้เนาะมันใกล้ๆกับพานทองอะครับ
แถวผ่านเพจเก่าเพิ่นว่า จะพิกัดมาเอาจ้ะ
จากพิกัดมาจะไม่เจอนะ
จะพิกัดมา
พิกัดมันจะอยู่ร้านจะอยู่ขวามือ
เพิ่นบอกว่า อยู่ฝั่งขวามือแต่เฮาเลยมาอีกไม่นิดนึงมันอยู่ฝั่งซ้ายมือจ้ะ ให้สังเกตดีๆเด้อจ้ะ
อ่า สังเกตดีๆด้วยนะ
ลงไปข้างในกันยากแล้ว ห้องห้องจอกจอกแล้วค่ะ ถึงร้านแล้วเด้อจ้า ร้านตำเลย จับพิกัดมา อยากกินตำซั่วแบบลาวๆเลยเลย มีผักกันจองจ้ะ ต้องมาร้านนี้ลองมาสั่งเบิ่งสิเด็ดบ่เด็ด สิแซ่บบ่แซ่บ สิถูกใจชาวใต้บ่
สาวตาย สั่งอย่างไหนจ้า
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนเนื้อ
อืม ผมเจียวฮ้อนผมดิ
มีเอาบ่
เอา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 
แจ่วฮ้อนเนื้อ อ่า ตำซั่ว เขาเอิ้นตำหยังเกาะตำหอยโข่งเขาบอก กินบ่ตำหอยโข่งอะ
กิน บรรยากาศดีขนาด
ฝนมันตกจ้ะ บรรยากาศเย็นมากเลย
บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับก็เลยใส่เสื้อแบบมาห้อมบ้านๆกับสาวตาย <laughs> เป็นแท็กทีมกันเลยวันนี้บรรยากาศอย่างนี้นะครับมันต้องจิบน้ำเก๊กฮวยเนาะเอาอะไรมาย่างสักหน่อยแล้วก็จิบน้ำเก๊กฮวยแต่วันนี้เรามีหม้อจุ่มนะครับเดี๋ยวต้องมีเก๊กฮวยสักหน่อยละที่นี่คนก็มาเรื่อยๆนะครับอืมคนจะเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแต่แต่ที่ผมมาวันนี้เป็นวันจันทร์นะเมนูเยอะมากนะครับเมนูตำเมนูอะไรต่างๆเยอะมากเลยต้องรอดูครับรอชิมดูว่าจะเป็นยังไงอะอาหารจะรสชาติถูกปากไหมคนเลยนะครับคนวังสะพุงแต่สาวต่ายนี่คือคนภูหลวงติดติดกันนะครับเดี๋ยวรอชิมดูนะครับ
น้ำกระเจี๊ยบสาวใต้สั่งน้ำกระเจี๊ยบจ้ะแต่น้ำทางร้านเพิ่นมีหลายอย่างเลยจ้ะน้ำลำไยน้องเพิ่นแถมมาให้ชิม
น่ากินนะครับใส่ขันแบบบ้านๆตั้งแต่ตอนเด็กเลยเนี่ย
แม่น
เนี่ยขันแบบนี้หาดูยากเลยนะ
มันอีเย็นอยู่ตลอดเวลา
มันไม่ค่อยมีนะเออ
เมนูสาวใต้สั่งมื้อนี้มีแจ่วฮ้อนเนื้อจ้ะตำหอยโข่งตำไทยเลยตำปลาดองแดงลาบเป็ดแล้วก็ย่างไส้อ่อนเดี๋ยวรอดูหน้าตา
สั่งมาก่อนเนาะไม่อิ่มแล้วก็ไปเติม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างแล้วด้วยจ้ะ
<laughs> ดูนะครับขายดีไม่ขายดี อันนี้ผมให้ดูเลย อันนี้คือทรพีนะครับ ไปแล้วนะครับตำมาสี่ปี อันนี้อันนี้รุ่นหลังเนี่ยกำลังบิ่นไปแล้ว
มาแล้ว สาวไตกินตำหอยโข่งก่อนจ้ะ ตัวใหญ่จัง
ได้เยอะเนาะ
ร้อยห้าสิบได้หลายหลายเบิ่งจ้ะ
ดูนะเนี่ยราคาร้อยห้าสิบนะ ได้เยอะจริงๆเลย
เบิ่งโตมัน
เอาชูตัวนะอวบๆเลย นะ
ตัวใหญ่ๆ
วันนี้ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
อืม
ฝนตก <laughs> เป็นไงสาวใจ
น้ำน้ำน้ำปลาร้าเพิ่นได้เลยค่ะ บ่มีกลิ่นแบบเหม็นเด้อจ้ะ
อันนี้ไม่เราไม่ได้มาอวยนะเราจ่ายนะครับ
นัว ใช่
เราจ่ายตังค์ทุกบาททุกสตางค์นะ
มาเด้อ คนเลย คนจังหวัดเลยเราหากินยากจ้ะ มาร้านนี้เลย
ถ้าใครอยู่แถวชลบุรีนะ
หอยสดๆ ตัวใหญ่ ตัวขนาดกลาง น้องเพิ่นว่า พอดีกินจ้ะ ทานแซ่บชิมน้ำเบิ่งเด้อ
กรุบๆเนาะ
แม่น
แล้วตำตำแบบหน้าตาน่ากินด้วยนะ นะ น้ำลายแตกแล้วครับตากล้องน้ำลายแตกแล้ว
ถูกใจคัก อันนี้ซั่ว
อ่ามาลองซั่วทีนี้
ซั่วไทเลยเส้นสดเด้อจ้ะ เพิ่นบีบสดๆเลย เส้นมันสิเหนียวสินุ่ม ส่วนใหญ่หากินยากจ้ะ แถวนี้ส่วนใหญ่เพิ่นสิบีบไว้แล้วเนาะ
เส้นขนมจีนเมืองเลยนี่คือเขาจะเอาแป้งมาบีบสดๆนะครับ แป้งมาบีบสดๆลงหม้อเลยล่ะ
เบิ่ง ถูกใจสาวใต้คัก
เป็นไง
แซ่บจัง รสชาติพอดี พริกเพิ่นเผ็ดจังค่ะ สาวใต้สั่งขนาดกลางเด้อจ้ะนะ เผ็ดพอดี กินเผ็ดหลายบ่ได้ กินอีกคำ เส้นเหนียวดีจัง เส้นน้อย เส้นมันมีหลายขนาดเด้อค่ะ อันนี้เส้นเล็ก
มันมันขึ้นอยู่กับอะไรนะภาษาเลยเรียกอะไรนะเฟียน
เฟียน
<laughs>
ขึ้นอยู่กับเฟียนบีบจ้ะ อันนี้หูมันน้อย มันน้อยก็สิเส้นน้อย ผ่านโอ น้องเพิ่นว่าขาดผักกันจองเด้อจ้ะ มันหายาก แถวเลยเราสิหลายแต่แถวชลบุรีหาซื้อยากจ้ะ
เขาเลยได้ใส่ผักบุ้งนะครับ
แม่น ผักบุ้งก็แซ่บ
ผักบุ้งก้านใหญ่ๆที่ใส่แกงเทโพพวกนั้น
อันนี้ ตำป่าดองแดงจ้ะ สาวใต้สั่งเป็นตำป่า นี่ค่ะโต
อันนี้เส้นดองแดงคนภาคกลางหรือที่ไหนก็จะไม่ค่อยรู้จักเนาะ เส้นดองแดงนี่คือจะเป็นเส้นเหมือนกับเส้น อะไรนะเส้นลอดช่องเนาะ
อืม
แต่เป็นแป้งขนมจีนนะครับบีบลง
เดี๋ยวๆๆ สาวใต้หาให้เบิ่ง เส้นดองแดง มันแบบไก่โอ๊กก็มีเด้อจ้ะ สาวใต้บ่ได้สั่ง สิโตใหญ่แด่ไก่โอ๊กอะ นี่ค่ะ เส้นดองแดง
คำโต
อืม
น้องก็ตำรสชาติพอดีไหม
พอดีจ้ะ หวานพอดี เปรี้ยวพอดี บ่หวานไปเด้อค่ะ พอดีนัว สาวใต้มัก
ถ้าเราไม่ชอบหวานนะครับเราบุไปเลย เพราะว่าถ้าเอารสรสชาติของพ่อค้าเนาะ ร้านค้าเขาก็ก็จะทำรสชาติของ original ที่เป็นของเขานะครับเป็นสูตรของเขาเอง
ตำป่า มีหอย มีหน่อไม้จ้ะ หอมผักดองพร้อมจ้ะ หอยหน่อไม้ อืม แซ่บจัง ต้องมีการมากินรอบสอง รอบสาม รอบสี่เด้อค่ะ
การันตีอีกแล้ว
แม่น ดู
สาวไต่ได้เลย
เบิ่งดองแดง อืม อื้อฮือ
ชิมไส้อ่อนนะครับทีนี้
ไส้อ่อนย่างจ้ะ โอ้ สีหน้าตา น่าทานมากเลย
ทุกวันนี้หม้ออบมันมีกลิ่นหอมๆเลยแล้ว เป็นไง
อืม
กรุบไหม
ไส้มันสดอะค่ะ เวลาเรามาอบ หอม เนื้อก็เป็น ไอ้ไส้ก็เป็นกุด ๆ นำพร้อม กึดๆ
ไม่เหนียวนะ
อืม บ่เหนียวจ้ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน เผ็ดพอดีจ้ะ
ก็คือไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วเนาะแต่เขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้นะแต่เป็นสำหรับเนื้อจิ้มจุ่มเนาะ
บ่ มีลาบเป็ดเด้อจ้า ชิมลาบเป็ด สาวใต้บ่ค่อยกินปานใดลาบเป็ดอะ บ่าวบิวมัก หอมข้าวคั่วจัง ชิมอีกคำหนึ่งก่อนจ้ะ
<laughs> หมกค่อยมักหมกค่อยมักแล้วชิมบ่อยยัง
แซ่บ
อืม
อร่อยทุกอย่าง
เด็ดไหมทีนี้เหลืออีกเมนูหนึ่งนะครับจุ่มเนาะ
จุ่มเนื้อ ผักใส่ก่อน
มา ไอ้ถ้าเป็นหนังสมัยก่อนนึกถึงหนังแม่นาคนะครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นวันจันทร์นะ
บรรยากาศมันดีจ้ะ ครึ้มๆ เย็นๆ สบาย ทีนี้ก็เอาขึ้นมา สไตล์มะมะขามเปียก มามาจ้ะ อืม ฮ้อน
<laughs> นึกว่าจะบอกว่าอร่อย
เนื้อก็นุ่ม เป่าก่อนค่ะ คำแรกลวกลิ้นเลย แซ่บ
ภาพรวมๆแล้วโอเคไหม คือน้ำลายหลายรอบเลยนะครับตากล้องเนี่ย <laughs> สาวต่ายมากินยั่วผมเนี่ย สาวต่ายก็ได้ชิมไปแล้วนะครับ แต่ผมฝั่งนี้มืดๆหน่อยนะ <laughs> บ่าวบิววันนี้มืดจัง
มื้อนี้ใส่เสื้อพ่อผู้ใหญ่บ้านมาจ้ะ
ฝนตก
พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่
เสื้อวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ น้องแดงเนาะ ชิมก่อน อือหือ
หอมบ่ หอมผักดองบ่
อืม นึกถึงเมืองเลยเลยอ่ะ อืม เนาะ อร่อยครับ อร่อยอ่ะ
ได้กิน <coughs> ได้กินตำของเมืองเลยลืมตำกาฬสินธุ์ไปเลย
อืม อืม อร่อย มันมาครบรสเลยนะครับ น้ำปลาร้านี่หอม เนาะ ลองดูเส้น ครับ เนี่ยเส้น เส้นเมืองเลย
เส้นเหนียวนุ่ม
อืม กัดเข้าถั่วมันมัน อืม กรอบครับ เส้นมะละกอเขากรอบมาก ฝีมือตำในสุดๆนะ
หยิบไปเลย
มาครับ ตรงนี้หอย ดูซิหอยนา ตัวเริ่มแล้วได้เยอะมากเลยนะครับ อืม หอยสะอาดด้วย หอยอนามัย <laughs> ไม่โดนดินเลยนะครับอร่อย อันนี้เนี่ยผมชิมลาบเป็ดอันนี้คู่กับน้ำเก๊กฮวยผมอย่างดีเลยนะกินลาบเป็ดนะครับมันต้องมีหอมเจียวอย่างเงี้ย หอมเจียวแล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดทอดนะ เนี่ยลาบเป็ด อร่อยครับ
หอยตัวใหญ่จังจ้ะ
<laughs> อร่อยเนาะ
แซ่บทุกอย่าง ต้องมาเด้อร้านเนี่ย ต้องมาจัด
เจ้าของร้านถามว่าจะกินหมดไหม มากันสองคนนะ <laughs>
คำใหญ่ๆ
เห็นแต่มือนะครับ ผมอยู่อีกฝั่งนะ กล้องวางไม่ได้
หอยบ่ตาย หอยดิน
หอยดิ้น คุ้มนะเนี่ยเนาะ ย้ำอีกทีมันคุ้มมากๆเลยนะครับเนี่ย
ถึงได้หลายถึงแซ่บจ้ะ บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ตักน้ำราด
จิ้มไม่ออก
นู่นเลยจิ้มนะ
อืม
แล้วมาแย่งกัน <laughs> เนี่ย อืมออกทั้งตัวเลยนะ อร่อยทุกเมนูครับ แบบอร่อยจริงๆนะ
อืม น้ำปลาร้าเพิ่นแซ่บ นัวบ่มีกลิ่นเหม็นเด้อจ้ะ
สาวไต่ให้อันไหนที่หนึ่ง
แซ่บทุกอย่างค่ะ ต้องที่หนึ่งทุกอย่างอะ กินกันบ่ลง
<laughs> เนี่ยครับ ลาบเป็ด <laughs> อร่อยจนล้นปาก
จุ่มก็แซ่บจ้ะ น้ำซุปก็หอมหอม
น้ำซุปอร่อยนะจุ่ม ซดเมื่อกี้เนี่ยอร่อยเลย
อืม
ไม่อร่อยจริงไม่ซดน้ำนะครับ ไม่อร่อยนี่ไม่มีการซดน้ำเลยล่ะ เรื่อยๆนะครับ ยาวๆเลย <laughs> สาวไต่ ผมเผ็ดเนี่ยออกน้ำหูน้ำตาแล้ว อันนี้สั่งเผ็ดพอดีเนี่ย แต่หลายอย่างหลายตำ เผ็ดประมวลเข้ามาหมดเลย
สามตำ
<laughs> สาวตายเป็นยังไง
เริ่มซี่ตึงๆหน่อยนึงจ้ะ ต้องหมดนะคะ
ดูครับ สองผัวเมียกินเยอะไม่เยอะ <laughs> เนี่ยครับ วิธีกินแจ่วฮ้อนนี่ถูกต้อง <coughs> ถูกต้องนะครับ เราก็เอา น้ำจิ้มเลยนะครับ ราดลงไปเลย นี่ครับ ที่มาของคำว่าแจ่วฮ้อน เราทำเหมือนกับซุกี้นี่นะ แต่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลแล้วตอนเนี้ย <laughs> ครับ คำโตเลย แต่เป่าก่อนนะครับ ร้อนนะครับ แจ่วฮ้อนเด้อ
ไส้ไข่ดีไส้ซิเบิลเหรอ
ร้อน โอ้ เผ็ดครับ เผ็ดน้ำแจ่วฮอน
อิ่มแล้วเด้อจ้า คุ้มแซ่บทุกอย่าง โดยเฉพาะตำหอยนาได้หลายจ้ะ ร้อยห้าสิบเต็มถาดเลย คุ้ม เส้นนมจีนฮ้อนก็ได้กินสมใจอยากจ้า
อืม
แวะมากันได้จ้ะ ร้านตำเลยณชลบุรี แถวพานทองเด้อค่ะ
อืม
สาวต่ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวต่ายนำแน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ